นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินลงพื้นที่รับเรื่องร้องเรียนถนนลื่นค่ะ เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 26 ตุลาคม 2565 ที่ซอยหัวหิน 94 แยกทางเข้าโรงเรียนแย้มสะอาดชุมชนเขาพิทักษ์ อำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้รับการประสานจากนายธงชัยเพชรสงคราม สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหิน ที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนผู้ใช้เส้นทางดังกล่าว ว่าบริเวณถนนแยกทางเข้าโรงเรียนแย้มสะอาด ถนนมีน้ำท่วมขังก่อให้เกิดตะไคร่น้ำเกาะพื้นถนน ผู้ใช้เส้นทางสัญจรไปมาด้วยรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มบ่อยครั้ง นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินรุดลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหา พร้อมมอบหมายจ่าเอกลิขิตหนูนินรองปลัดเทศบาล นายกุลยุทธกุยคำผู้อำนวยการสำนักช่าง นายอนุชิตเพชรสุดผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาล และนายเพิ่มพลกุลทีทองหัวหน้าฝ่ายงานโยธา หัวหน้างานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นำเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นำรถดับเพลิงฉีดล้างเพื่อขัดผิวถนน เตรียมเทราดอัลฟันติกเพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้น เตรียมพร้อมแก้ไขปัญหาระยะยาวตอนนี้นำเข้าแผนการก่อสร้างท่อระบายน้ำต่อไป
ก็คือน้ำเนี่ย ขึ้นมาบนถนนมาผิวจราจรแล้วก็มาเป็นเวลานานช่วงหน้าฝนเนี่ยทำให้เป็นตะไคร่
อือฮึ ค่ะ
นะครับคนก็จะมาลื่นล้มกันเยอะ
อือฮึ
วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนโดยการให้เจ้าหน้าที่เนี่ย งานป้องกันและงานสาธารณสุขเนี่ยมาล้างถนนนะครับแล้วก็ทำให้ถนนไม่มีตะไคร่ก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวให้สำนักช่างเนี่ย อาจจะมาช่วยทำผิวแอสฟัลต์นะครับเพื่อทำให้ บังคับน้ำทำให้น้ำเนี่ยอยู่ในทิศทางที่เรากำหนดไว้เพื่อไม่ให้เกิดการกระจายของน้ำแล้วก็ทำให้เป็นตะไคร่ต่อไปแล้วก็แจ้งความคืบหน้าว่าตรงนี้นะครับเราได้สำรวจเข้าแผนแล้วก็ตอนนี้กำลังดำเนินการที่จะเข้าสู่กระบวนการจัดหาผู้รับจ้างแล้ว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้รับการแก้ไขเป็นท่อระบายน้ำนะครับขึ้นมาน้ำที่ไม่มีท่อเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบท่อเพราะฉะนั้นปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยก็จะถูกแก้ไขได้แบบยั่งยืนและถาวรครับ
ค่ะ